สวัสดีค่ะ มาพบกับฝนนิชาพัฒน์อีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนก็จะมาแกะกล่องดีบูนของแท้ ดีบูนจะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกก็จะเป็นดีบูนชนิดผงนะคะ ดีบูนชนิดผง 1 กล่องจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ซองด้วยกันนะคะ ส่วนดีบูนชนิดแคปซูล 1 กล่องนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 30 แคปซูลนะคะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะมาแกะเป็นดีบูนชนิดผงให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะคะ ดีบูนชนิดผงนะคะ 1 กล่องมี 5 ซอง ราคาจะอยู่ที่ 1,085 บาทนะคะ อันเนี้ยจะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ จะเห็นผลไว ของแท้นะคะจะต้องมีซีลพลาสติก มี QR code ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีวันผลิตนะคะ ตรงนี้นะคะ ของแท้ก็คือต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยนะคะ นี่ค่ะ 1 กล่องจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ซองนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราแกะออกมาแล้วนะคะ น้ำก็จะประมาณนี้ค่ะ ชงด้วยน้ำเย็นหรือน้ำปกตินะคะ แนะนำว่าชงด้วยน้ำเย็นนะคะ อร่อยดีค่ะ รสชาตินะคะ ไม่ขมไม่เฝื่อนนะคะ ดื่มง่ายมากนะคะ เป็นผงเหลืองๆแบบนี้นะคะ ดื่มวันละ 1 ซองนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ในการวิธีการดื่มนะคะ ตัวดีบูนชนิดผงนะคะ ดีบูนชนิดผง 1 กล่องมี 5 ซองนะคะ ดื่มแค่วันละ 1 ซองเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสูตรเข้มข้น ถ้าเราเปรียบเทียบนะคะ 1 ซองเทียบเท่ากับดีบูนชนิดแคปซูลนะคะ 6 แคปซูลนะคะ ต่อไปก็จะเป็นดีบูนแบบแคปซูลนะคะ ดีบูนแบบแคปซูล 1 กล่องมี 30 แคปซูล ราคาจะอยู่ที่ 1,414 บาทนะคะ ทานวันละ 4 แคปซูลนะคะ เช้า 2 เย็น 2 นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่อาการดีขึ้นแล้วเบาแล้วนะคะ ก็ทานวันละ 2 ได้นะคะ เช้า 1 เย็น 1 นะคะ ตัวดีบูนชนิดแคปซูลเหมือนกันค่ะ ก็คือแกะมานะคะ ต้องอยู่ในพลาสติกแบบนี้ กล่องต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่มีการทำลายกล่องนะคะ มี QR code มีวันหมดอายุนะคะ แล้วก็มีโลโก้ตรงนี้ ข้างในนะคะ จะเป็นแผงแบบนี้ เป็นคล้ายๆแผงยาเลยค่ะ แบบนี้เลย พกพาง่ายสะดวกนะคะ คือเราสามารถนะคะ แกะออกมาทานทีครั้งละ 1-2 เม็ดนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องชื้นเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นแคปซูลสีขาวๆแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย นี่แบบนี้ค่ะ ก็ทานวันละ 4 นะคะ เช้า 2 เย็น 2 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสารสกัดของดีบูนกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างค่ะ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ. เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะ
เข้าห้องน้ำห้องท่า โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
แล้วนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ย
ครับ
วางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเอง
โอ้โหอาการหนักมากเลยนะครับ
โอ้โหร้องไห้เลยอ่ะพอ
จะดีไหม
ทานไปวันแรกก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะ
ครับ
มันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้ว
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ
เราไม่ต้อง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รับชมสารสกัดไปแล้วนะคะ รับชมรีวิวกันไปแล้วนะคะ หากใครนะคะมีอาการดังกล่าวนะคะ ก็สามารถติดต่อมาสั่งซื้อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ